สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถ เจ็ดที่นั่งมานำเสนอนะคะรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ มานำเสนอนะคะ วันนี้นะคะเรามากับรถสุดหรูนะคะ อย่าง Toyota Vellfire นะคะคันนี้รุ่นท็อปเลยนะคะ รุ่นท็อปเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ZG Edition ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะเจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะ ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท เลขไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะเราถ่ายกันสดๆ ไม่มีการตัดต่อนะคะ หน้าหลังเดิมรถสวยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจหาเจ็ดที่นั่งอยู่ติดต่อปาล์มโดยตรงได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Vellfire ZG Edition ปี สองพันสิบสาม ค่ะ คันนี้ด้านหน้านะคะ เป็นโฉมของปี สองพันสิบสาม Vellfire จะมีไฟ สอง ชั้นแบบนี้นะคะ มีไฟ สอง ชั้นแบบนี้นะคะ โลโก้ก็เป็นแบบ Vellfire แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะจะมีไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดจ้ะ อ่าส่วนด้านข้างนะคะคันนี้จะได้สีบรอนซ์นะคะ ได้สีบรอนซ์นะคะ ด้านข้างล้อแม็กนะคะมาดูล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางใหม่กิ๊บๆแบบนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ขอบ สิบแปด นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้านข้างไฟกระจกมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะคะ คันนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันนะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นกุญแจแบบ keyless แบบนี้นะคะ กุญแจเป็นรีโมท อ่ะแบบนี้เลยนะคะ เปิดปิดกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ประตูนะคะ ด้านข้างเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อน ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้พร้อมถึง สี่ จุดนะคะ มีโลโก้ Vellfire แบบนี้นะคะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะ ก็เป็นแบบ สอง ชั้นเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน นะคะ มีกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ คันนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะ อ่าใครกำลังหารถเจ็ดที่นั่ง อยู่นะคะ คันนี้นะคะ ราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้ ภายในนะคะ ภายในเป็นภายในดำแบบนี้ นะคะ เบาะหนังดำนะคะ ด้านในนะคะ ด้านใน ปูพรมกระดุมมาให้แล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวภายในอีกที หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูสภาพตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ รถสวยนะคะ รถสวย อ่า ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หรือติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ สาม หก หนึ่ง นะคะ อ่า หรือว่า add ไลน์มี add ไลน์ไหม ไม่มี add ไลน์โอเค เบอร์นี้นะคะ สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรหาปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ คันนี้เครดิตดีนะคะ ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ ฝาท้ายนะคะ เป็นไฟฟ้าแบบนี้ เปิดปิดไฟฟ้าเลย อ่าใครสนใจนะคะอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหรืออยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะพูดคุยกันผ่านไลน์นี้ได้เลยนะคะ อ่ามาดูด้านหน้ากันบ้าง <coughs> ภายในตัวรถนะคะด้านหน้านะคะฝั่งคนขับมาดูที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะแผงประตูเป็นสีดำแบบนี้ นะคะกระจกนะคะเป็นออโต้ ออโต้ด้านหลังด้านหลังด้วยนะคะออโต้ทั้งสี่บานเลย อ่าออโต้แบบนี้ อ่าใช่แบบนี้เลย เดี๋ยวนะ <laughs> อ่ะแล้วก็ ด้านข้างนะคะเปิดปิดไฟฟ้า แบบนี้นะคะอ่าตรงนี้มี memory นะคะเซตที่นั่งได้เลยนะคะแล้วก็ภายในนะคะมีระบบ nanoe นะคะมี Parking Sensor นะคะระบบกันการลื่นไถลนะคะปุ่ม Start นะคะคันนี้ปุ่ม Start นะคะ เลขไมล์ อ่าคันนี้ ด้านพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Multi-Function ค่ะแล้วก็ตกแต่งลายไม้แบบนี้นะคะเลขไมล์นะคะวิ่งไป หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล นะคะเลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล อ่าแล้วก็พวงมาลัย Multi-Function มี cruise control นะคะแบบนี้ นะคะจอนะคะเป็นจอเดิมติดรถเลยนะคะเป็นจอ touch screen แบบนี้นะคะเป็นจอ touch screen นะคะคันนี้ อ่าแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แอร์นะคะปรับโหมดต่างๆได้นะคะเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะเป็นที่วางของใส่ของได้เลยนะคะมี power outlet หนึ่งจุดนะคะ อ่าอันนี้ใส่ของได้อีกหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ส่วน ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้ นะแล้วก็พาดูสภาพทางภายในนะคะทางด้านคอนโซลคอนโซลนะคะรับรองว่าคันนี้ใครมาดูแล้วถูกใจนะคะได้รถสวยไปแน่นอนนะคะคอนโซลไม่มีรอยแตกรอยหักรอยใช้งานช้ำใดๆเลยนะคะกล้องนะคะติดให้นะคะติดให้แถมไปให้เลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะกล้องเราแถมให้ฟรีๆเลยนะคะแล้วก็ ด้านบนอ่าเพดานแบบนี้นะคะมีไฟมีกระจก แบบนี้พร้อมนะคะมาดูทางด้านเบาะกันบ้างนะคะเบาะนะคะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะคู่หน้านี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะรถตู้เอ่อรถเจ็ดที่นั่งนะคะรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะได้เบาะไฟฟ้าราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทได้เบาะไฟฟ้าแบบนี้นะคะคู่หน้ามีที่วางแขนแบบนี้ ทั้งสองตัวเลยนะคะฝั่งนู้นก็เป็นเบาะไฟฟ้า นะคะส่วนด้านบนนะคะหลังคาเป็น Sun-Roof แบบนี้ อ๋อด้านหน้าเปิดไม่ได้ อ่าด้านหน้าจะเปิดไม่ได้นะคะจะเปิดได้แค่นี้ อ่าประมาณนี้ นะคะแล้วก็มาดูทางด้านหลังกันบ้างค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อน อ่าตรงนี้นะคะคันนี้นะคะคู่มือเอกสารนะคะคู่มือการใช้งานอะไรอยู่ครบเลยนะคะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้งานเลย นะคะใครสนใจนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรติดต่อปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะลูกค้าท่านใดอยากดูสภาพตัวรถเพิ่มเติมนะคะในไลฟ์นี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะอยากดูตรงไหนส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราถ่ายสดๆให้ดูตรงนี้เลยนะคะส่วนด้านหลังนะคะประตูนะคะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง นี่แบบนี้เลยนะคะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะเบาะนะคะเบาะตัวนี้จะเป็นกำมะหยี่นะคะเป็นผ้าแบบกำมะหยี่นะคะมีที่วางแก้วน้ำ อ่ะแบบนี้เลย นะคะมีตรงนี้ แบบนี้ด้วยนะคะ เบาะนะคะหัวหมอนเป็นแบบมิกกี้เมาส์ ตรงนี้ นะคะมีที่ วางเท้าวางของได้นะคะอีกหนึ่งจุด นี้ ใส่ของได้ นะคะหลังคานะคะเป็น Sun-Roof แบบนี้ หลังคาเป็น Sun-Roof แบบนี้ แล้วก็จอนะคะติดมาให้เรียบร้อยนะคะ แอร์นะคะเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะปรับตรงนี้ได้เลยอยากได้เย็นแค่ไหนปรับได้เลยนะคะคนนั่งด้านหลังปรับได้เลยนะคะช่องแอร์มีครบ นะคะมีครบเลยนะคะมีระบบ nanoe นะคะคันนี้มีระบบ nanoe อ่าส่วนด้านหลังนะคะมีเบาะหนังนั่งอีกสองตัวอ่าสภาพเบาะดูได้เลยนะคะว่าสภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีหักไม่มีแตกเลยนะคะ อ่านี่ดูสภาพเบาะเน้นๆกันไปเลย อ่าสภาพเบาะสวยงามแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะปูพรมกระดุมให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ปูให้มาแล้วทั้งคันเลย นะคะด้านบนนะคะหลังคงหลังคานะคะไม่มีรอยดำไม่มีรอยขาดนะคะต้องบอกว่าคันนี้ได้รถสวยได้รถสวยนะคะ มาคันนี้นะคะ Toyota Vellfire ZG Edition ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะคะคันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะคันนี้มาในราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทนะคะเราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะได้รุ่นท็อปแบบนี้นะคะเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะรถสวยประวัติดีนะคะคันนี้ซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้นะคะสามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะคะลูกค้าท่านใด สนใจจัดไฟแนนซ์ คันนี้นะคะเครดิตดีดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะแล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะตอนนี้เราเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วนะคะรับรองว่ามีโปรโมชั่นและก็บริการดีๆอีกมากมายเลยลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อกับปาล์มโดยตรงได้เลยนะคะวันนี้ขอปิดคลิป แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะลากันไปก่อนนะคะใครสนใจอย่าลืมติดต่อกับปาล์มโดยตรงนะคะสวัสดีค่ะ